อยากมีผิวที่ดีเหมือนดีตั้งแต่เกิดตื่นมาแล้วก็สวยเลย เราคือพวกเดียวกันค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เบียร์จะมาพูดถึงสกินแคร์ที่เบียร์ใช้อยู่ทั้งหมด โดยที่จะใช้เป็นความรู้สึกล้วนๆ จะไม่มีการพูดถึงสารสกัด <laughs> ลึกๆใดๆเลยเพราะเราขี้เกียจท่องจำนะ ของผลิตภัณฑ์ LANEIGE นั่นเอง
วิถีคนขี้เกียจ
พบกับเบียร์และนี่คือรีวิววิถีคนขี้เกียจกลับมาแล้วกับการทำคลิปนะ หลังจากที่คิดว่าหายไปนานพอสมควรก็คงคอนเซ็ปต์แหละว่าแบบ รีวิววิถีคนขี้เกียจแม้กระทั่งทำเพจก็ขี้เกียจนะ เนื่องจากว่าเบียร์เนี่ยได้ใช้สกินแคร์ของ LANEIGE ตอนแรกอะเบียร์ใช้อยู่ไม่กี่ตัวเอง แล้วหลังจากนั้นก็เลย ลองสั่งขวดกระปุกใหญ่ ซึ่งจะได้ของแถมต่างๆ นานาที่นางแถมมาเยอะมาก แล้วก็เลยได้ทดลองใช้เป็นเวลาประมาณแบบ1เดือนกว่าแล้วนะ มันโอเคอะแบบทุกวันนี้เบียร์แทบไม่ต้องแต่งหน้าเลยเอาจริงๆ คลิปนี้ที่อัดอยู่ก็คือไม่ได้แต่งหน้านะ แต่ทาปากเพราะว่าเป็นคนพื้นปากดำมากอะซูมเห็นใกล้ๆ อันนี้ก็คือแบบไม่ได้แต่งหน้านะ แต่แบบว่ามันก็จะมีรอยดำบ้างนะ แต่แบบนี่คือจางลงมากๆแล้วคือหลายๆคลิปอ่ะเขาจะมีสาระเกี่ยวกับแบบตัวนี้มีสารสกัดแบบนี้นะคะ ช่วยบำรุงตรงนั้นตรงนี้ แต่เราไม่ เราจะพูดถึงแบบความรู้สึกล้วนๆ ตั้งแต่ตัวเนื้อครีม ลำดับการใช้ที่ใช้เองแล้วมันโอเค ผลลัพธ์ที่ได้ของแต่ละตัวของผลิตภัณฑ์ LANEIGE นี้ ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วผิวหน้าเบียร์เนี่ยจะมีปัญหาก็คือแค่เรื่องหน้ามัน แต่ว่าเรื่องปัญหาสิวต่างๆเงี้ยก็จะไม่ค่อยมี จะมีก็เวลาต้องไปถ่ายงานออกกอง มันต้องโดนเครื่องสำอางตั้งแต่เช้ายันเย็นอ่ะเนาะ พอถึงตอนเย็นปุ๊บมันก็จะแบบว่ามีทรงมีสิวผุดขึ้นมา แล้วก็คือเป็นคนแบบ มันมือเนอะออกปะแกะสิวแล้วมันก็จะแบบเป็นรอยเนี่ยไอเนี่ยก็ใช่ แต่จริงๆตอนแรกเป็นแบบปากมอมๆรอบๆอย่างนี้ด้วย เบียร์ก็เลยต้องแบบ หาตัวบำรุงที่มันโอเคกับเรา ซึ่งผลิตภัณฑ์สกินแคร์ของ LANEIGE เนี่ยเบียร์คิดว่ามันก็ค่อนข้างตอบโจทย์กับผิวของตัวเองนะ คือเราไม่ได้คิดไปเองคนเดียว เพราะเวลาไปออกกอง เราก็จะเจอแบบทีมพี่ช่างแต่งหน้าใช่ไหม พี่บางคนที่เคยร่วมงานด้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะทักว่าไปทำอะไรมาแบบผิวหน้าแบบดีขึ้นมากๆเลยนะ แบบบางคนที่เพิ่งเจอกันเขาก็จะรู้สึกเหมือนเราเตรียมผิวมาให้เขาแต่งหน้า แต่งหน้าง่ายหน้าไม่ค่อยมีปัญหาปลื้มปริ่มเวลามีคนมาชมว่าผิวหน้าเราดี
วิถีคนขี้เกียจ
LANEIGE ตัวแรกที่เบียร์จะพูดถึงก็คือตัวนี้นั่นเอ ง Water Sleeping Mask นะ คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น standard ของใครหลายๆคนนะครีมก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ มีความแบบน้ำอะน้ำมากๆ ค่อนข้างแบบซึมไวนะ แล้วก็ มันไม่เหนอะหน้า เบียร์ก็จะใช้ทุกวัน ทุกครั้งที่เบียร์รู้สึกว่าเบียร์นอนดึกหน้าโทรมพรุ่งนี้ฉันโทรมแน่ๆ หรือแบบว่ามีไปถ่ายงาน คือลงไปเลย ปกติเราจะแบบรอแบบอ๋อซึมแห้งอย่างเงี้ย ไม่ อันนี้ก็คือโบ๊ะไปเลยจ้า แบบให้ฉ่ำๆเลยนะ แล้วเวลานอนก็ต้องแบบนอนอย่างเงี้ย แต่ตื่นมาแล้วมันคือโอเคมาก ผิวหน้าคือแบบกดแล้วแบบวึ้งอย่างเงี้ย <laughs> work แบบเบียร์ซื้อกระปุกใหญ่เว้ย เนี่ยความน่ารักของกระปุกใหญ่ก็คือ มันมีลายอย่างนี้ด้วยแหละ ตัวต่อมาที่จะพูดถึงก็คือ Lip Sleeping Mask นะ ก็คือเป็นตัวมาร์กปากนั่นเอง ทุกกระเป๋าของช่างแต่งหน้าก็คือมีทุกคนจริงๆ เหมือนเราโดนป้ายยา อ่ะซื้อก็ได้ ปกติเหมือนกับแบบเขาจะทาเป็นลิปมันเฉยๆใช่ไหม นี่ก็ควักแล้วก็ทามาร์กปากไปเลย ตื่นเช้ามาก็คือปากแบบฟูนุ่มมากอ่ะ ให้ดูตัวอันนี้ก่อน มันก็เหมือนแบบเป็นลิปบาล์มอะเนาะ เวลาเราทาลงไปบนปากมีความแบบชุ่มเงาเงาแล้วหอมมาก คือเป็นคนปากบาง ต้องเลือกลิปใช้ บางทีแบบไปโดนลิปมัน matte เกินมันก็จะแห้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกลับมาก็เอาตัวนี้แบบมาร์คทับทับทับเลยอะพอตื่นมาปุ๊บมันก็จะแบบลอกเป็นแบบนิ่มๆ มันจะไม่เป็นแข็งๆ ช่วยผลัดเซลล์ริมฝีปากอยู่ตลอดนะ ตัวนี้ก็โอเค work อ่ะ ต่อไปก็จะพูดถึงตัวที่เขาแถมมาแล้วใช้แล้วดี พูดถึงตัวนี้ก่อน Cica Sleeping Mask น้องเป็นกระปุกเขียวนะ บางคนก็จะแบบ อ้าว แล้วมันต่างยังไงกับเจ้าตัว Water Sleeping Mask ตัวนี้ก็คือคนที่มีปัญหาคือผิวแห้ง แต่ตัวนี้ก็คือคนที่มีปัญหาสิว แต่เบียร์ไม่ได้มีปัญหาสิวนะ แต่เขาแถมมาแล้วก็เลยลองใช้เฉยๆ ตัวครีมก็จะเป็นสีนี้สีขาว คือมันเป็นนวัตกรรมของเขาจริงๆนะเว้ย ใช้ตอนแรกใช่ปะถู มันจะขึ้นเป็นขาวๆอย่างนี้ก่อนเห็นปะเราลง คือมันซึม อ่ะ ให้ดู ซึมไวมาก แล้วก็คือหอมแบบหอมสมุนไพรอ่ะ หอม herb อ่ะ อ่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้ละกัน เป็น LANEIGE Cream Skin Refiner นะ เป็นเนื้อแบบเนื้อน้ำน้ำอ่ะ ลงแล้ว เห็นปะ อุ้ย <laughs> เป็นขาวๆอย่างนี้นะ เราทาลงไปอ่ะ feel มันก็จะคือเป็นแบบเนื้อครีมเลยเว้ย มันจะซึมไวกว่าครีมทั่วไป ในเว็บเขาก็จะเขียนไว้ว่าการที่คุณต้องไปเจอมลภาวะข้างนอกทั้งฝุ่นทั้งควันอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะช่วยได้ช่วยปกป้องแล้วก็ฟื้นฟูนะ มาตระกูลที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับลดรอยดำบนหน้าบ้าง อันนี้คือมีปัญหาจริงๆมากๆด้วย เพราะว่าเป็นคนชอบแคะแกะเกาจนหน้ามันเป็นแผลง่าย พูดถึงตัวนี้ก่อน LANEIGE Clear C Advanced Effect X ตัวเนี้ยจะเป็นแบบน้ำเลยอะแบบขาวๆเลยไม่เทได้ไหมเดี๋ยวหกอีก ซึมไวแล้วสัมผัสได้เลยว่าหน้าฟูมากๆ คือเทใส่มือใช่ไหมแล้วก็ตบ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 เสร็จสักพักหนึ่งปุ๊บคือแบบหน้ามันนุ่มมากๆเลยนะ กลิ่นหอมมากเหมือนแบบทำอโรมาให้ตัวเองด้วย เบียร์จะใช้คู่กับตัวนี้คือ Radiant C Cream นะ อ่ะให้ดูเนื้อตัวนี้ เนื้อตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ มีความหอมแบบกลิ่นส้มอ่ะ กลิ่นวิตามินซีอ่ะ คือกลิ่นวิตามินซีเลยนึกออกใช่ไหม ตระกูล LANEIGE เอาจริงๆอ่ะเขาทำครีมทุกตัวนะ ให้ซึมไวมาก ตัวนี้พอใช้คู่กับตัวนี้ใช่ป่ะ จริงๆอ่ะมันจะมีแบบรอยตรงเนี้ยดำๆ แล้วก็ตรงเนี้ย แล้วอ่ะตรงนี้ที่เห็นชัดสุดอ่ะ ตอนแรกคือมันสีเข้มมากเลย เบียร์ใช้แล้วมันแบบช่วยได้เยอะนะ จางลงขึ้นแบบเยอะมากๆมากๆเลยนะ สองตัวเนี้ยแนะนำ
วิถีคนขี้เกียจ
ใช้ประมาณนี้ถือว่าเยอะไหมก็คงไม่เยอะหรอกบางคนใช้เยอะกว่าเบียร์มากๆจริงๆเบียร์ก็มีใช้ตัวอื่นด้วยนะ เพียงแต่คลิปนี้ก็อยากจะพูดถึงเป็น skincare ของ LANEIGE ทั้งหมดที่ใช้เท่านั้นเองลำดับการใช้ของเบียร์เอาเป็นตอนเช้าก่อน ตอนเช้าเบียร์ก็จะใช้ตัวนี้ก่อนตัว Clear C feel แบบน้ำตบตบตบอะพอใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเบียร์ก็จะมาใช้เจ้าตัวนี้ หน้ามันไม่ค่อยเงา เราสามารถแต่งหน้าต่อก็ได้ แต่เอาจริงๆแล้วเบียร์ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการแต่งหน้าเพราะทุกวันนี้ไม่ค่อยแต่งหน้า <laughs> ตัวนี้มาร์กปากตอนเช้าก็จะใช้ลงก่อนทาลิปอะไรแต่แบบว่าจะใช้เป็นเหมือนลิปมันบางๆมากกว่าจะไม่ได้แบบลงหนามาก ส่วนเซตกลางคืนเบียร์ก็จะลงตัวนี้ก่อน Clean Skin ตัวนี้นะ ที่เอาตัวนี้มาลงกลางคืน เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความแบบหนึบๆผิวหน่อย ก็จะแอบกังวลว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายอะหน้ามันจะเริ่มเงาๆใช่ปะพอลงตัวนี้เสร็จปุ๊บเบียร์ก็จะลงตัวนี้ต่อ อย่างที่ให้ดูก่อนหน้านี้ก็คือตอนวนแรกๆอะมันก็จะเป็นแบบขาวเงาๆใช่ป่ะแล้วสักพักก็จะซึมไอความสีอะมันซึม แต่ความแบบว่าเป็นมาร์คของมันอะยังอยู่ เลยเอาไปใช้ตอนคืนแทน เพราะคิดว่าถ้าใช้ตอนเช้าเนี่ยช่วงบ่ายน่าจะมีอาการเมือกอยู่ ลงต่อจากน้องซิก้าสีเขียวกลางคืนก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะลงท้ายสุดปิดท้ายเลย เพราะว่า มัน feel เนื้อครีมมันจะเป็นแบบน้ำกว่า แล้วมันแบบแตกตัวแล้วก็ซึมง่ายแบบทับแห้งไวกว่า แต่จริงๆอะทุกตัวที่เบียร์อ่านฉลากอะเขาก็จะบอกว่าแนะนำให้ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นแต่นึกออกป่ะว่าแบบมีกี่ตัววะใช้เช้าเย็น <laughs> ทุกตัวไม่ไหวนะอ่ะก็ควรแบ่งตามความรู้สึกตัวเองว่าอะไรที่มันซึมแล้วแห้งบ่ายไม่เมือกเราก็ไว้ตอนเช้า อะไรที่ โบ๊ะไปเหอะเมือกแค่ไหนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรานอนแล้วอ่ะก็ไว้กลางคืน
วิถีคนขี้เกียจ
ส่วนตัวเบียร์เองอ่ะเบียร์เป็นคนผิวผสมนะก็คือมีแห้งบางส่วนแล้วก็จะมีมันตรงช่วงแบบ T-zone อย่างนี้นะก็พิสูจน์มาแล้วว่าเวลาไปออกกองแต่งหน้าช่วงเช้าปกติแล้วช่วงบ่ายเนี่ยหน้าก็จะเริ่มมันแล้วก็จะต้องเริ่มแบบซับแต่งหน้าใหม่แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีซึ่งน้อยมากๆหรือในวันธรรมดาช่วงบ่ายปกติก็จะต้องมานั่งแบบซับหน้ามันแบบเมือกเมือกใช้กระดาษซับมันประมาณ 2-3 แผ่นเลยนะอันนี้เรื่องจริงทุกวันนี้คือลองซับดูมันก็จะมีแค่ตรงช่วงจมูกปีกจมูกที่มันจะมันหน่อยอย่างเงี้ยแต่ตรงอื่นคือไม่ค่อยเป็นแล้วปัญหาเรื่องหน้ามันก็ค่อนข้างน้อยลงมากๆอันนี้แค่เดือนแรกนะคิดว่าถ้าใช้ต่อไป3เดือนบวกๆเนี่ยผิวหน้าน่าจะดีขึ้นกว่านี้เยอะมากๆคนไหนที่เป็นแผลบนหน้าแล้วหายช้าของ LANEIGE ก็ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆส่วนสาวๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะเบียร์อาจจะช่วยเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆไม่แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ของ LANEIGE นั้นจะตอบโจทย์กับสาวๆที่มีปัญหาเรื่องสิวหรือเปล่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆนะเพราะว่าเป็นความรู้สึกจากการใช้เองล้วนๆส่วนใครที่อยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมของตัวสินค้าสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ LANEIGE นะเขียนละเอียดมากสำหรับวันนี้รีวิววิถีคนขี้เกียจก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าจะพบกันใหม่ในไม่ช้าอาจจะเจอกันอีกทีปีหน้าก็เป็นไปได้ไปละบ๊ายบาย